อันนี้ขนาดโค่นล้มนะลูก มันล้มแล้วมันน่าจะได้หน่วยจี้น่ะ แก่นมันน่ะ แก่นเป๊ะๆ นี่ เป๋นสีทองงามนะลูก นี่ผิวจีนเลยอะ เปลือกหนา เม็ดน้อย เนื้อแน่น น้ำหนักมันดีนะเนี่ย กาดสวนนี่ได้แสนป๋ายนี่ กาดในนี่แม่มีอยู่ 47 ต้นก่อ ในบ้านหั้นมีอยู่ประมาณ 90 ต้น สวนปุ้นแหมประมาณ 36 ต้น 19 ปี๋ 20 ปี๋อย่างเงี้ย มันก็จะเต้าๆ กั๋นนะลูก เนี่ยสามสวนเนาะ แม่ก็ใจ๊จะเด็ดหมดอะ พอมันมากองกั๋นอยู่นี่แล้วลูกเหย อันนี้ขนาดโค่นล้มนะลูก เปิ้นว่าล้มหัวปี๋น่ะ ตะเมิ่มลำไยแก่นหมออี้ละเนี่ย มันแก่นน้อยน่ะ เขาว่าบ่ได้ละ เดี๋ยวมันจะหน่วยน้อยไปแห มันจะแห้งไปแห แม่ก็เอาพ่นตวยติ๊กๆ ไง ประมาณ 2 เดือน แล้วมันก็หน่วยใหญ่ขึ้นมา มันล้มแล้วมันน่าจะได้หน่วยจี้น่ะ ก็มีกับคนมาถามแม่ว่า เอ้า หยังใส่ลำไย แม่ก็ว่าใจ๊จะเด็ดนะกะ เนี่ย เอาละ งาม ไปผ่อก้าปุ่มสมัย โก่นแต่โก่นว่า มาแอบของเปิ้นเนี่ย ดู เขาจ่อมันเนี่ย ความยาวของมันเนี่ยลูกเนี่ย ลูกว่างามก่อละ งาม แม่ตึงว่างาม ตี้ในบ้านสมัย ตี้แม่ว่าอัน มันออกบ่ตันเปิ้นนะ แม่ใส่จะเด็ดเข้าไปติ๊กๆ นะกะ ลองผ่อเลยเนาะ ใส่สัก 300 คนเนาะ บ่คือเนาะ มันจะแปงเลยเนาะ พ่นติ๊กๆ กะสิ มันออกมาบ่ลุ้นน่ะ แก่นจ๋นงามขนาดน่ะลูก พอเนี่ยละลูก ความจ่อ มันย้อยตะจุดตะจาดอะลูก พอมันมากองอยู่นี่แล้ว เน็ตลังหักแหก้า โอ้ อันไหนได้เอาไม้มาก้ำมานี่ละนิ่มยายว่านี่ ใค่หื้อลูกมาถ่ายต๋อนมันจ่อ ปุ๊ด งาม มีคนมาถามแม่ ใจ๊หยังมันถึงจ่อยาว แล้วมันถึงงาม ยาวเป๋นศอกแต๊เลยอะ แม่ก็ตึงจะจุ ใค่หื้อกั๋นได้ จะเด็ดนะ สมมุติว่าเฮาใส่สารวันนี้เนาะ 5 วันเปิดต๋าดอก ยอกไปกะ 300 ซีซี 400 หมู่ฟ้ามันน่ะ สมยากั๋นแมลงแห เชื้อราแห ต๋อนนั้นน่ะ 10 วันพ่น 10 วันพ่น เอาพ่นแบบว่าอันใดมันอยู่ปื้น แม่พ่นตึงตังในตังนอกตวย เปิดต๋าดอกแล้วก็ดึงจ่อ มันยาวมาอีกก็จะได้จะเด็ดน่ะ ดึง ถ้ามาอีกเฮาจะใส่ 3A จัมโบ้เลย แล้วเฮาต้องละจะเด็ดก่อน ถ้าลูกเขามาต๋อนตี้ว่าลงตะกร้าขาวสมัย แก่นมันน่ะ แม่บอกถูก แม่ถ่ายไว้นี่แล้วเนี่ย เนี่ย เขาเก็บไป เก็บเป๊ะๆ นี่ หน่วยมันเสมอกั๋นนะลูกเขาเนี่ย งามน่ะ สีมันน่ะ นี่เปิ้นจะว่าลำไยแดงน่ะเนี่ย เปิ้นฮ้องลำไยจะเปลี่ยนสีเนี่ย มันจะเป๋นสีเขียวจี้จะก่อลูกเนี่ย เนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนสี เดี๋ยวมันจะออกเป๋นสีทองงามน่ะลูกเนี่ย นี่ผิวจีนเลยอะ เขายังถามว่าแม่เอาหยังมาพ่นสีมันถึงงาม เปลือกหนา แล้วจีดบ่ก็นักนะลูกนะ จะว่าอันมันโค่นล้มอีกมันมีจีดนะดู เม็ดน้อย เม็ดมันใหญ่ลูก เนื้อแน่น คล้ายๆ แบบว่ามันสร้างเนื้อแล้ว เนื้อมันจะเต็มตี้แล้วลูก น้ำหนักก็ได้ดีไง น้ำหนักมันดีนะเนี่ย พวงนึ่งนี่ก็กิโลป๋าย กิโลขีด 2 ขีดอย่างปุ้นนะ แม่เอาออกเฟซ มีกับคนมาถามซื้อ ขายละกา ขายละกาอะ แม่ก็เลยว่า ขายแล้วเว้ยกันเนาะ ในหมดเนี่ยมัน 47 ต้นก่อ นี่ล้มเจ็ดต้นนะแม่ โค่นล้มต้นแม่ก็ได้แสนป๋ายอยู่ กาดสวนนี่ได้แสนป๋ายนี่ ได้มาอี้แม่ปอใจ๋แล้วนะ ปี๋แล้วได้ตังค์ 20,000 น่ะ ตึงสามสวนเนี่ยก็ไม่ได้ 20,000 ลงทุนไปก็เป๋นน้องแสนนะลูก แปงก็แปงอะเนาะ อันนี้เฮาลงทุนไป บ่กี่หมื่นอะ เส้ง 20,000 30,000 ของถูกดีก็มีเหรอ น่ะ แม่ตึงใจ๊อย่างสักอย่างนั้นนะ ใจ๊ก็จะเด็ดอย่างเดียวอะ พ่นจะเด็ดอย่างเดียวอะ แม่ตึงลืมมันเหรอ ตึงจะเอาอยู่อะ ใจ๊ จะใจ๊ตุ๊กกู้ปี๋อะ ปี๋หน้าแม่ตึงใจ๊ ใจ๊ตลอดเลยอะ ทีแรกนี่ใผก็ตึงกล้าเอามาเต๊อะ แม่สั่งมาก่อน สั่งมาแกลลอนเดียว ลองตึงตี้สามตี้เลยกะ แล้วเสร็จมันผลมันออกมา มันเจี๊ยกะลูก ผมเดี๋ยวนี้เริ่มใจ๊กั๋นนะกะ ตั้งแม่นี่เริ่มใจ๊กั๋นแล้ว บ้านเฮานี่เขาใจ๊กั๋นนักนะ มีแผวตี้ไหน แม่รอบแม่เลิบอย่างป้อ แต่ปู้นำกี้มาเอาอะ คน 5 แกลลอน มั่นใจ๋กับกะจะเด็ดอย่างเดียวอะลูก <laughs> ป้าพร บ้านทาล่องเรือ ใจ๊จะเด็ดเจ้า ตึงสามสวนเลย ใจ๊จะเด็ดแล้วถ้าใหญ่มา เม็ดในดำแล้วก็ใจ๊ 3A เดี๋ยวนี้เก็บแล้วหมดน่ะ จะเอาจะเด็ดเนี่ยมาฟื้นฟูมัน ใจ๊มาตลอด ใจ๊แล้วดี ปี๋หน้าก็ยังจะใจ๊อยู่ เพราะว่ามันถูก ถูกแล้วก็ใจ๊ดี ถ้าใผใค่ฮู้แน่ก็ไปหาป้าตี้กาด เลยสายขายผลไม้สด ป้าจะแนะนำหื้อเนาะ